เตือนภัยแอปหาคู่ครับเพื่อนๆครับทำไมถึงเป็นภัยออนไลน์ที่ผมจะต้องออกมาเตือนอีกนะฮะจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ฮะก็เคยเตือนมาเหมือนกัน ในรูปแบบที่เรียกว่า hybrid scam ครับคุ้นๆไหมฮะ ที่บอกว่าเป็น hybrid scam เนื่องจากว่าผู้เสียหายคนหนึ่งนะครับเป็นชาวสปปลาว เขามาทำงานที่เมืองไทยราวๆประมาณสัก ยี่สิบ ปีทำงานเป็นแม่บ้าน ได้รับเงินเดือนนะฮะเดือนละ สองหมื่น บาท เก็บเงินเก็บทองได้ครับหลักแสนนะฮะแต่ผมปรากฏว่าวันหนึ่งครับไปโหลดแอปหาคู่ในระบบ iOS ซึ่งอยู่ใน App Store ด้วยนะ โหลดมาปุ๊บเนี่ยนะฮะไถไปไถมาปรากฏว่ามีคนทักเข้ามาครับดูแล้วโปรไฟล์หน้าตาดีเป็นชายที่อ้างว่าอยู่ทางภาคเหนือ จากนั้นครับก็คือว่ามีการแลกไลน์กัน แล้วก็เริ่มคุยกันฮะผ่านทางไลน์ ผมปรากฏว่า ในช่วงจังหวะหนึ่งหรือว่าวันหนึ่งครับที่ผ่านไปไม่กี่วันเท่านั้นเองฮะ ทางด้านผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ลวงให้ผู้เสียหายครับ โหลดลิงก์นะกดเข้าลิงก์ลิงก์หนึ่งเข้าไปนะ อาจจะมีวิธีการขุดหลุมพรางต่างๆนานาทำให้ผู้เสียหายเนี่ยเชื่อใจฮะชวนให้ลงทุน แต่รอบนี้อ้างว่าชวนมาลงทุนที่เกี่ยวข้องกับ dropship ฮะเป็นอะไรฮะเป็นรูปแบบการขายของออนไลน์โดยที่ไม่ต้องมีการสต็อกสินค้า นะเหมือนจับเสือมือเปล่าครับแล้วทีนี้เนี่ยน่ากลัวมากตรงที่ว่าผู้ก่อเหตุนะ ได้ทำลิงก์หรือเว็บไซต์มาเนี่ยพอกดเข้าไปปุ๊บโอ้โห มันดูน่าเชื่อถือมากครับมีสินค้าต่างๆให้เราเลือกได้ ผลปรากฏว่าผู้เสียหายก็เชื่อครับ ลงทุนไป ลงทุนไปลงทุนมาเสียหายไปรวมๆแล้ว หกแสน บาทครับ ส่วนหนึ่งเนี่ย เป็นเงินของเธอก็ราวๆ สี่แสน และเธอยืมมาอีก สองแสน ทีนี้ทำไงฮะเมื่อไหร่คุณตกเป็นผู้เสียหายให้สังเกตแล้วคุณจะมีการโอนเงินไปที่บัญชีม้า คุณต้องรีบโทรแจ้งธนาคารที่คุณเนี่ยเอาเงินฝากในบัญชีธนาคารนั้นก่อนหลังจากนั้นนะครับก็ติดต่อหรือว่าแจ้งความผ่านทางออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม ผมคุยกับตำรวจไซเบอร์แล้วแม้ว่าคุณจะเป็นชาวต่างชาติครับแต่ว่าตำรวจไทยยินดีที่จะดูแลแต่ทีนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะฮะพอมีการตรวจสอบไปแล้วไม่สามารถระงับยับยั้งเงิน ที่ถูกโอนไปเพราะว่าถูกถ่ายเทเป็นไปได้ว่าอาจจะออกไปที่ต่างประเทศนะครับ